บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินเข้าบัญชี 4 วันรวดจะเป็นค่าอะไรบ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเดือนกันยายน 68 นี้นะคะ เงินในสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนก็ยังมีเข้าปกติค่ะ แต่ที่จะมาแจ้งในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นเงินสดค่ะทุกคนและเน้นย้ำนะว่าจะไม่ได้ทุกคนและจะได้ไม่เท่ากันทุกคนค่ะทุกคน แต่ก่อนไปรับชมนะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสิทธิบัตรคนจนในเดือนกันยายน 68 นะคะ ก็ในส่วนของสวัสดิการนะคะ เข้าตามปกติค่ะทุกคน และ ในส่วนของที่มีเพิ่มเติมพิเศษมานะคะ นั่นก็คือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุค่ะทุกคนสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนะคะ จะได้รับสิทธินี้ค่ะทุกคนคนละ 800 บาทนั่นเองนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2496 ค่ะ ซึ่งกรมบัญชีกลางโดยกระทรวงการคลังนะคะ จะทำการโอนให้นะคะ 16 17 18 และวันที่ 20 กันยายน 68 ค่ะ 4 วันรวดเลยนะคะ มีรายการดังนี้เลยค่ะทุกคน ในวันที่ 16 กันยายน 68 นะคะ รับคนละ 800 บาทค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2496 ค่ะ จะได้รับเต็มจำนวนนะคะ 800 บาทค่ะทุกคน ต่อมาค่ะในวันที่ 17 กันยายน 68 นะคะ ผู้สูงอายุนะคะที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ตามสิทธิ์เดิมเลยนะคะ คือ จะได้รับคนละ 800 บาทค่ะทุกคน และในวันที่ 18 นะคะสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป วันที่ 18 กันยายนค่ะทุกคนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนสิงหาคม 2508 เนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะ จะไม่ได้ 800 นะคะ ก็เงินที่ได้นะคะจะลดหลั่นตามอายุวันเดือนปีเกิดของผู้สูงอายุเลยนะคะ และสุดท้ายคือวันที่ 20 กันยายน 68 ค่ะทุกคน จะได้รับในส่วนของเงินพิเศษ ผู้พิการนะคะที่อายุ 18 ปีที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ได้รับสิทธิ์ คนพิการนั่นเองนะคะ ทุกคนจะได้รับอีกคนละ 200 บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักที่เคยแจ้งเอาไว้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะได้รับเงินนะคะ ก็แสดงความดีใจแล้วก็ยินดีด้วยมากๆนะคะ ที่ได้รับเงินกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าพี่ป้านาคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมในเรื่องใดอยากให้บุ๋มตามข่าวแบบไหน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ